สวัสดีค่ะวันนี้ก็มา mm hmm. พบกับช่องแม่แต้มเที่ยวที่น,นะคะวันนี้แม่แต้มรคามาชมบรรยากาศของอาเซียน mm ่ะ hmm. อันนี้นะคะคือ mm hmm. ข้างในข้างใน mm hmm. เห็นไหมคะ mm hmm. เขากําลังซาร์การช่วงรุ่น4ี่ขวบค่ะวันนี้มาซันมีนะคะจะรุ่นรุ่น5้าขวบวันสุดท้ายรูของรางวัลน,นะคะข mm hmm. องรางวัลก็จะมีถ้วย mm hmm. เห็นไหมคะ mm hmm. จะมีถ้วยมี เหรียญค่ะอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นเวทีรับรางวัลนะคะก็ปกติเขาก็จะแบบทั่วทั่วทุก,ท,ก,ท,กทุกที่ของที่นี่เลยนะคะของญี่ปุ่นนะคะแล้วแต่ว่าช่วงเดือนไหนจะไปจัดที่จังหวัดไหนนะคะดูข้างหลังนะคะเ็นข้างหลังนะคะข้างหลังนั้นก็เขาก็ได้มีการซ้อมกันซ้อมไม่ตรงนี้นะคะซ้อมนะคะ อันนี้ซ้อมช่วงที่ซ้อมถ้าแข่งสนามแข่งอยู่ทางนู้นค่ะสนามแข่งทางนู้นนะคะสนามซ้อมตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นเต็นเต็นประชาสัมพันธ์ค่ะจะเข้าได้แค่แต่ละรุ่นนะคะถ้าเกิดสมมติว่ารุ่นสี่ขวบแข่งรุ่นห้าขวบถึงจะเข้าได้ค่ะเขาเพราะว่าช่วงนี้นะคะเขาจะให้แค่เป็นรุ่นๆเขาจะไม่ให้แบบ เข้าไปเยอะค่ะตัวนั้นก็จะเป็นตัวนั้นก็จะเป็นเป็นตรงแข่งนะคะสนามแข่งโมดิเบนก็จะจัดได้ไม่เยอะอันนี้ก็เป็นเวทีนะคะอันนี้เป็นเวทีอันนี้ก็จะเป็นร้านนะคะร้านที่ฟอรมร้านที่ว่าขายอุปกรณ์นะคะก็จะเป็นร้านอุปกรณ์ก็จะมีอยู่วันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าจะมาอยู่ห้าร้านนะคะขายอุปกรณ์อันนี้ก็จะเป็น เป็นซ้อมสนามนะคะเดี๋ยวเราดูที่สนามสนามก็กว้างอยู่ที่2 0 0 2 7 0เถึง280เมตรค่ะก้อนจะเป็นที่เด็กๆขะซ้อมกันนะคะตรงนี้เป็นเด็กๆขะซ้อมกันส่วนสนามที่แข่งอยู่ทั้งฝั่งนี้นะคะทั้งฝั่งนู้นสนามแข่งอันนี้ซ้อมก็จะมีรุ่นรุ่น6ขวบ5ขวบ6ขวบค่ะเพราะว่า ถ้าข้าววบเข้าผมผจะเข้าได้นะคะรุ <antenna noise> ่นนี in ้はまいそれで第5組シグナル ゼッケん7番、ペイ口伊藤雄斗、ゼッケン8番、ワイルドランナー、稲垣春斗、ゼッケン19番、フリーダムバイクス、岡原圭太、ぜっけん27番、ブレイブライダース、チャワーロー・ジンと、ぜっけん36番、チームブラスト、小峰優斗。 ゼッケン37番チームブラスト近藤雅美ゼッケン39番オーバリーズ佐藤純之介ゼッケン46番東東京チーム田中裕子ゼッケン61番チームミッハライダーズ藤川隼人ゼッケン64番稲妻ビッグストーンズミミンプラ村拓トゼッケン70番四国アベンジャクラスも始めてまいりましょうそれではいきましょうシグナルオン ・さあっちこっちーっちこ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 っち番手ちこっちこっち番っちこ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 っち さあ4番手はサイドバイサイドの状態2組目始めてまいります保護者の方は一歩後ろに下がってくださいそれでは行きましょうシグナルオン 5番の一ノ瀬隼人が3番チェックアウトとなりましたいや1コーナーのそのラインの工作バトル大きな悲鳴も聞こえてきましたいや各ライダたちのその 後に下がってください、えー、さあそれでは始めていきましょう5歳クラス A 決勝チューブナルオー すすみを見せていったのです。 เป็นจุดเช็ครถสำหรับเด็กที่วิ่งรอบชิงชนะเลิศเข้า10คนนะคะถึงจะได้มาเช็ครถแล้วก็เขาจะมีป้ายให้อ่ะคะ่ะป้ายของ r าเซแล้วก็พอเช็คเสร็จเขาจะให้เ,าเอาจาักรยานไปวา,างบนรถทรักที่เรารับรางวัลน,นะคะตรงหน้ารับรงบางวัลแล้วก็หมวกกันนองค่ะ เราเอารถบางมาแล้วทีนี้ก็เขาจะเตรียมเรียกชื่อนะคะตรงนี้ให้เด็กๆมายืนรอค่ะ <มา S 1> เขาจะเรียกชื่อของเด็กแต่ละคนนะคะให้ขึ้นนับรางวัลตั้งแต่หนึ่งตั้งแต่ชนะเลิศเราชนะเลิศกันที่สามที่สี่เป็นลำดับไปค่ะช่วงนี้เด็กๆก,ก็จะมายืนรอนะคะเด็กที่เข้ากลุ่มเเขาตอนนี้เขาก็เริ่มประกาศชื่อแล้วนะคะ คนที่ชนะเลิศเราชนะเลิศที่3เริ่มประกาศชื่อทีนี้มาซามิได้ที่4นะคะอยา่างเขาจะประกาศชื่อมาซามิคนที่4ค่ะ 全編三十番、チームブラストからのエントリー、近藤正美。おめでとうございます。そして、ザ。<laughs> はい。はい、ありがとうございました。それでは、5歳クラスの表彰式を終了とさせていただきます。 หลังจากขึ้นรับรางวัลน,นะคะก็เป็นช่วงเที่ยงพอดีก็มานั่งกินข้าวค่ะาามีคุณลุงเขาทําคุณลุงคุณป้าเขาทําข้าวข้าวญี่ปุ่นมาให้กินนะคะข้าวหุงข้าวญี่ปุ่นนะคะจะเป็นกล่องแล้วก็จะมีน้ําซุปเอามาให้ด้วยค่ะแล้ววันนี้เราได้สตรอเบอร์รี่ด้วยนะคะแกซื้อสตรอเบอร์รี่มาฝากด้วยค่ะ เราจะนั่งกินข้าวในรถกันนะคะวันนี้อากาศเย็นมากหนาวมากลมแรง,งก็เลยได้มานั่งแคบๆในรถนั่งกินข้าวกันในรถค่ะหลังจากที่เราแข่งกลับมาแล้วนะคะจะเป็นช่วงเย็นช่วงห้ามงเย็นนะคะเราก็จะพามาสัม,มีไปนั่งกินเนื้อย่างฉลองสําหรับเด็กที่ ฉลองให้เขาสําหรับเด็กที่ว่าวิ่งเร็วนะคะสําหรับที่ว่าครอบครัวให้เขาได้ดีใจอะคะ่ะแล้วก็เดินมาก็ใกล้ๆกลบ้านนะคะอันนี้เป็นแมนชั่นของเรานะคะเราเดินออกมาก็พอเดินออกมาสักนิดนึงฝั่งตรงข้ามมาคะ่ะฝั่งตรงข้ามจะเป็นร้านเนื้อย่างนะคะก็พามายินดีกับ,บ <Sono S 2> เขาค่ะฉลองให้เขาสักหน่อยนึงเพราะเขาบอกว่าอยากกินเนื้อย่างนะคะเป็นตรงร้านตรงร้านตรงฝั่งทางนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่า หลานเนื้อย่างจะเป็นยังไงนะคะ ほらほらほら ขอจบท้ายคลิปไว้ที่ร้านเนื้อย่างนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe เพื่อไว้ให้ช่องแม่แต้มได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ,ละคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ